เหลือแต่ฝั่งเราอะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราก็อยู่ของพวกเราครับอยู่จำปาดงตอนนี้จำปาดงเนี่ยก็พัฒนาไปเยอะมีเครื่องเสียง
กล้วยกล้วยกล้วย
มีไฟแสงสี นะ ตอนนี้มีเต็นท์อำนวยการนะครับนะก็นางรำเนี่ยเป็นระบบขึ้น
วิตามินซี กับคอลลาเจน
อ่า ประกาศ รอบนี้มีใครบ้างมีน้องน้ำมนต์ <laughs> จำได้อะจำได้ เออก็ก็
กล้วยกล้วยกล้วย
พัฒนาขึ้นเป็นอีกระดับหนึ่ง อ่ะที่จำปาดงก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็จะมีต้นโมกไอ้ก็จะไปล้อมตรงไหนผมนึกภาพไม่ออกเลย ต้นโมกไปล้อมรอบองค์ปู่ด้านล่างใช่ไหม
อื
ล้อมด้านล่างอ่ะมันล้อมยังไงวะ
ม อร่อย
นึกไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาลงก็รู้ ก็ใครสนับสนุนจะซื้อต้นโมกก็
อร่อยมาก
ที่คุณอิสระเลยนะครับ
อื
คุณอิสระก็จัดกองทุนกันอยู่นะครับจะซื้อต้นโมกไปล้อมองค์ปู่นะ
ม อืม
คุณเอกเมเดก็ทำร้าน นะครับทำร้านอาหารใช่ไหม ทำร้านให้เช่า เออจิมมี่ก็ไปเช่าอยู่นะ จิมมี่ก็ไปเช่าร้านอยู่ เออ นี่ติดต่ออยากอยากได้รูปข้างหลังนี่จังเลยให้ให้จิมมี่ ใครติดต่อจิมมี่บอก ขยายมาแปะผมหน่อยสัก กี่เมตรวะ สักเมตรนึงอ่ะ ร้อยเซนอ่ะ ความความยาวสักเมตรหนึ่งนะครับ รูปองค์ปู่อ่ะ แปะผนังข้างหลังเนี่ยผนังข้างหลังนั่นเป็นสีขาวเลยนะครับนะ ข้างหลังจะได้ไม่โล่ง <laughs> นะครับนะ แล้วว่าจะไปจริงๆว่าน่าจะไปวันนี้หรือไปพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเช่าพุทธชินราชนะครับ คิดว่าคงเป็น นัดงบพอแล้วจ้าอ๋อโอเคครับนะ เป็นเท่าแก่กันไปหมดนะนะ <laughs> แม่ลูกไม่ต้องไปสนใจแล้วก็นั่นแหละครับนะ อ่ะ ก็นั่นแหละครับนะ ได้ได้เดี๋ยวผมถามแอดมินเดี๋ยวผมถามแอดมินให้ให้ให้ลุงจิมขยายมา รูปนี้แหละผมก็มีอยู่แล้วแต่มันเป็นองค์รูปเล็ก เขาส่งมาให้เป็นรูปนี้นะครับนะ นะครับ แต่อยากได้แบบรูปใหญ่เลยอะครับ กว้างมายาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เป็นรูปใหญ่ มันอยู่อยู่ข้างหลังแล้วจะสวยนะครับ คือมองออกไปแล้วจะสวย สวัสดีครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ก็ไม่มีอะไรครับก็มาคุยกันตามเวลาขึ้นกันให้เป็นเวลาเวลานะครับนะถ้าคุยข่าวกัน ส่วนฝั่งนู้นมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไปด่าพ่อล่อแม่ก็ปล่อยมันเราอย่าไปเล่นกับมัน นะถ้ามันด่าพ่อล่อแม่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วนะครับนะเออ นะ เพราะว่าพวกนี้มันมันก็ลามไปเรื่อยมันก็พูดท้าทายพูดทำคอนเทนต์เราไปให้แสงมันก็คนมันก็ไปดูมันนะครับเรามันต้องไม่ให้แสงมันนะอย่าให้ขี้กากอย่างเงี้ยมันต้องไม่ให้แสงแม่งหรอกนะครับนะ ยิ่งดูข่าวน้องตอนแล้วสงสารเด็กโอ้ผมว่าป่านนี้ ตัวตัวเงินตัวทองกินไปหมดแล้ว นะเอาเรื่องนี้เรื่องหนึ่งไอ้เรื่องตัวเงินตัวทองเนี่ยตามข่าวที่บอกไปทำลูกชิ้นไม่เป็นจริงนะ เอฟ ซี อย่าไปเชื่อนะครับนะนะเออ นะ นะครับ เรื่องตัวเงินตัวทองเนี่ยนะครับนะ ที่บอกว่าไปทำลูกชิ้นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงนะสรุปแล้วไม่ใช่นะอย่าไปโทษลูกชิ้นเขานะครับ <laughs> มันไปทำลูกชิ้นปลาไม่ได้ นะครับนะผมไปดูข่าวมาแล้ว เขาเลี้ยงตัวเงินตัวทองไว้เอาเอาหนังทำกระเป๋า หนังมันนะครับนะ เออเอาหนังทำกระเป๋า ตัวเงินตัวทองมันไปทำลูกชิ้นไม่ได้เนื้อมันไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อตัวเงินตัวทองเหมือนเนื้อไก่เขาบอกเหมือนเนื้อไก่นะ อย่าไปเชื่อนะครับว่าไปทำลูกชิ้นปลา <laughs> ทำไม่ได้เนื้อมันไม่ละเอียดเหมือนเหมือนเหมือนปลานะครับนะเออ พี่กันชัยลองกินแล้วครับ fake news ใช่ เดี๋ยวบางคนไม่กล้ากินลูกชิ้นปลาเลย ทำไม่ได้เนื้อมันไม่ละเอียด นะ เขาเนี่ยเอา เอา เอาหนังมันไปทำกระเป๋า หนังมันเหนียวหนังมันคุณภาพหนังตัวเงินตัวทองมันดีนะครับนะ เออที่เขาเลี้ยงไว้อะ เป็นสัตว์สงวนได้ใช่ไหมโอ้โหจะไปสงวนมันทำไมวะเนี่ย เออเอาพี่อมพรเคยกินเหรอเนื้อเหม็นคาวอ่ะ <laughs> ตอนนี้ตามข่าวชูวิทย์ เฮ้ยวันวันจันทร์วันจันทร์ หนูดีวันจันทร์ เขาจะศึก ศึกชูวิทย์ปะทะสนธิ จันทร์นี้ เก้าโมงเช้า แล้วผมตามทุกข่าวแล้ว เหมือนจะเหมือนปลากระเบนเป็นเส้นๆ ไม่เคยเห็นเลยนะครับไม่กินด้วยเห็นมันกินซากสัตว์เน่าเหม็นละเอียดเสียเสียนะ เออหนังหนังเขาสวยเขาจะหนังไปทำกระเป๋าพวกนั้นแหละนะครับ นะสวัสดีคุณยายบัวศรีครับนะ ที่จำปาดงก็เปลี่ยนไปเยอะนะวันนี้เข้าไปดูมานะครับนะ อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะ มีเต็นท์มีเต็นท์กองอำนวยการนะครับมีเต็นท์กองอำนวยการ มีลำโพง วันนี้คนมาลำเยอะแยะเลย เอฟ ซี นะครับนะนี่คือความความเจริญนะครับ ใครบอกจำปาดงเงียบไม่เงียบนะครับนะไม่มีเงียบนะครับ <laughs> ไม่มีเงียบนะครับ ทุกอย่างก็ดำเนินตามเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะเป็นไปตาม ตามเวลานะครับนะเออ มีคนไปจ้างลำเยอะวันนี้หลายรอบอยู่นะตอนที่ผมดูอ่ะหลายรอบ ก็เดี๋ยวก็จะมีคนไปเที่ยวไปเยี่ยมอีกนะครับนะ รู้สึกว่าเดือนนี้เขาจะเดินทางกลับไปวันที่สิบเอ็ดนะครับ ทัวร์ของคุณอิสระครับคุณอิสระนะครับนะ ก็จะเดินทางครับสวัสดีคุณนิกรครับ เดินทางไปวันที่สิบเอ็ดนะครับนะ สวัสดีคุณฉลามทรงน้อยนะครับ ทำดีได้ดีครับผมขอบคุณยายบัวศรีครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรหรอกนะครับก็มาคุยกัน หนังแพงค่ะตัวเงินตัวทอง ขั้นตอนทำมันยากแค่นั้นเองนะครับนะ ลุงเปิดเพลงตลอด <laughs> ขอแข็งเลยกำลังกินข้าวโอ้ยไม่เกี่ยวเลยนะครับนะนะ แบบนี้กำลังดีที่จำปาดงไม่มากไม่น้อยกำลังวางโอเคครับนะ ก็เดี๋ยวก็ปลูกต้นโมกไม่รู้ปลูกข้างล่างใช่ไหมครับนะเออ อ่ะ สร้างกระแสขึ้นมาเพื่อคนเข้ามาดูยอดวิวจะได้มีรายได้ยิ่งพวกไปจากลุง มีวันกลับมาเหมือนเดิม <laughs> ปล่อยแล้วนะครับอย่าไปพูดถึงเขาเลยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปไปค่อนแคะไปแซะพวกเขาเขาจะกลับมาอีกเออปล่อยเขาแบบ
โกโก้โก้
คือก็ดีแล้วไงมันมีข่าวอื่นผมถ้ามีข่าวอื่นทำแถวนี้ผมก็ไม่ทำนะผมจะจริงๆผมจะไปถ่ายทำไอ้เรื่อง นี่งานนพพระแดดร้อนเลยไม่ได้ไปตั้งแต่เมื่อวานครับ วันนี้ไม่รู้เขามีลำกันหรือเปล่าเขาจะมีลำด้วยนะที่งานนพพระนะครับนะ เดี๋ยววันอาทิตย์น่าจะมีเดี๋ยววันอาทิตย์จะขี่รถไป
โกโก้
นะครับนะ มีงานมีลำด้วยมี
แคลเซียม
งานแห่แห่นะครับนะ
ตัวนี้เป็นแคลเซียม
สวัสดีคุณ ลีไลนะครับลีไลสวัสดีนะครับคุณวันสกรด้วยนะครับนะ
โกโก้แคลเซียม เสริมสุขภาพ No sugar คาวแม็กเชค
ก็ตามข่าวมาเนี่ยก็มี ข่าวน้องต่อข่าว
เป็นโกโก้เป็นโกโก้สำหรับ
ข่าว แตงโมข่าวแตงโมก็เอางัดกันขึ้นมาอีก
เอ่อ แคลเซียมบำรุงกระดูก
คนเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเผากันไปแล้ว
ผสมแคลเซียมบำรุงกระดูก
นะคดีก็อยู่บนศาล แม่เขาก็ไม่ยอมจบนะครับนะ นะ ว่าจะไปเดินดูต้นไม้แอดต้นไม้ที่ไหนอะ ที่จำปาดงเหรอ จำปาดงร้อนคุณนิรพัฒน์สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวของส่งให้วันนี้นะครับนะใครที่ซื้อของไว้เมื่อเช้านะครับนะ ก็ นะครับ ส่วนในพวกนั้นเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากปล่อยมันให้มันเห่าหอนไปนะมันจะเหลืออยู่แค่สามตัวนะครับไอ้เงิบอย่างเงี้ยนะครับนะ ของงานนพพระ เพื่อนผมอ่ะให้เพื่อนแม่บ้านผมมาคุณน้ำพรขายต้นไม้อยู่ อยู่ด้านหลังอ่ะก็ก็เป็นแถวเลยนั่นแหละครับไม่รู้ชื่ออะไรตรงนั้นเขาก็เขามาจาก มาจากวังน้ำแดงมาจากวังน้ำแดงนะครับนะ เออนะ บ้านเราอยู่อู่ทอง นะครับ มาจากวังน้ำแดงเขาขายต้นไม้อยู่ตรงนั้นแหละนะครับเออเพื่อนแม่บ้านผมอะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้พอลล่าด้วยนะคะดูโฆษณาให้พอลล่าด้วยสวัสดีค่ะ
นะครับ บ้านเขาอยู่วังน้ำแดงเออเรียกคลองขุงนะตรงนั้นคลองขุง นะครับ